ตั้งท้องให้กู ep16 ปู่พาผมมาที่โรงพยาบาลในจังหวัด ถึงจะบอกว่าปู่เป็นคนพามา แต่มีไอ้องศาเป็นคนขับรถให้ ไม่รู้เพราะอะไร อยู่ๆรถปู่ผมก็ยางรั่วทั้งสี่ล้อ คนที่หัวเสียมากที่สุดก็คงเป็นปู่ผม ที่นั่งบ่นลอยๆมาตลอดทาง ส่วนไอ้องศาก็ยกยิ้มบางเป็นมิตร มันแปลกมากจนผมตามไม่ทัน รถหรูราคาเป็นแสนขับเข้ามาจอดหน้าโรงพยาบาล ผมลงจากรถพร้อมปู่ โดยที่องศาทำท่าทางจะตามมาด้วย แต่กลับต้องชะงักเมื่อถูกปู่ผมเอ่ยห้ามไว้ ไม่ต้องเสือกตามมานะ ก่อนจะเดินเข้าไปปู่หันมาชี้หน้าคาดโทษให้องศาไว้ ทางนั้นยิ้มรับไม่พูดอะไร ยอมทำตามอย่างว่าง่าย ผิดจากนิสัยของมันมาก งั้นผมรอตรงนี้นะ เสร็จแล้วจะขับรถมารับ เออ ปู่ก็แทกเสียงใส่ไอ้องศาจึงขับรถไปจอดตามที่มันบอกไว้ หัวเด็กมึงนี่มันเจ้าเล่ห์จริงๆ ปู่บ่นไปพลันส่ายหน้าไป ผมที่ได้ยินพลันเบิกตากว้าง เม้มริมฝีปากแน่น แล้วเดินกะเผลกตามหลังปู่ที่เดินกลับมาช่วยพยุงผมนั่งรถเข็น หลังจากให้หมอตรวจและให้ยากับพันแผลข้อเท้า แล้วก็ไปรับน้ำหนึ่งที่โรงเรียน เด็กน้อยที่เห็นหง่อมตัวเองก็รีบลาครูแล้ววิ่งมาหาทันที ยอมสวัสดีครับ พ่อวาสวัสดีครับ พี่เด็กน้อยเอียงหน้ามองคนมาใหม่ด้วยสีหน้างง ถึงจะเคยเห็นหน้าองศาแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้จักกันมากอยู่ดี พ่อ เรียกว่าพี่องศา ไอ้องศายกยิ้มให้เด็กน้อยอ่อนโยน แววตาคมฉายแววเอ็นดูนับหนึ่งมาก สวัสดีครับ พี่องศา นับหนึ่งเรียกชื่อองศาเพี้ยนไป แต่เจ้าตัวกลับไม่ว่าอะไร ทำเพียงยกยิ้มขำชอบใจที่ถูกเรียกแบบนั้น ผมนั่งมองไอ้องศาที่เอาแต่ยิ้มให้นับหนึ่งไม่หุบยิ้ม ท่าทางที่ดูเปลี่ยนไปของมันทำให้คิ้วเรียวขมวดเข้าหากันแน่น มึงยังเห็นหัวกูอยู่ไหม เสียงของปู่ดังขัดขึ้น ทำให้องศาหุบยิ้มลงแล้วก้มหน้าเตรียมขับรถ นับหนึ่งกระโดดเข้ามานั่งข้างๆผม พลันพูดเรื่องที่โรงเรียนให้ผมฟังเช่นเคย วันนี้นับเอาขนมให้นับหนึ่งกินด้วย เด็กน้อยอวดขนมที่ได้กินวันนี้นะครับ อร่อยไหม ผมเอ่ยถามลูกด้วยรอยยิ้มบาง นิ้วเรียวเช็ดคราบขนมที่กินไปออกมาให้ อร่อยครับ ตอบรับเสียงใสพร้อมใบหน้าดีใจ ผมยกยิ้มเอ็นดูเด็กน้อยท่าทางของลูก ก่อนจะชะงักนิ่งเมื่อเผลอไปสบตาองศาที่มองพวกเราผ่านกระจกมองหลัง มันยกยิ้มให้ผมผ่านบานกระจกบางๆ มองหาอะไรตั้งใจขับรถดีวะ ปู่เอ่ยว่าไม่พอใจ ครับ มันเอ่ยรับแล้วหันกลับไปขับรถต่อ ตึกตัก ฝ่ามือเรียวยกขึ้นสัมผัสอกข้างซ้ายแผ่วเบา เพียงแค่ได้เห็นรอยยิ้มบางของมัน ผมก็รู้สึกแปลกๆ ที่แปลกคงไม่ใช่แค่องศาคนเดียว คงจะเป็นผมด้วยที่แปลก แปลกที่ใจมันเต้นแรงเพราะคนเหี้ยๆอย่างมัน แค่มันยิ้มให้ ไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่เหี้ยใส่ผมอีก ริมฝีปากบางเม้มแน่นเข้าหากันด้วยความไม่มั่นคง ความรู้สึก ผมรู้ว่าความรู้สึกนี้คืออะไร แต่ผมไม่อยากยอมรับ ว่ามีความรู้สึกกับคนเหี้ยๆอย่างมัน ไม่ได้ จำไว้ว่ามันเหี้ย คนอย่างมันเราไม่มีความรู้สึกแบบนี้ให้ ผมได้แต่บอกตัวเองในใจ ฝ่ามือเรียวกำอกข้างซ้ายไว้แน่น ดวงตากลมฉายแววสั่นไหวไม่มั่นคง หากแต่แววตาของผมนั้นกำอยู่ในสายตาขององศา ที่มันจ้องมองโดยไม่ให้ผมรู้ตัว เมื่อกลับมาถึงบ้าน ผมก็พานับหนึ่งขึ้นบ้านไปอาบน้ำกินข้าว แล้วทำการบ้าน ก็จะปล่อยให้น้องนับหนึ่งไปเล่นกับเพื่อน ลูกๆคนงาน ขาเป็นไงบ้างวะ หันมองไอ้สน เพื่อนคนงานที่รู้จักกันตอน1 ปี ไอ้สนมันเป็นลูกชายคนเล็กของเฮียโรงสีข้าว เวลามันว่างก็จะมาทำงานช่วยปู่ เห็นมันบอกว่าจะเก็บเงินไปไล่ตามฝัน ฝันอะไรของมันสักอย่าง ก็ดีขึ้นแล้ว ผมบอก ไอ้สนเดินยิ้มกว้างมากอดคอผม พันเอาหน้าเข้ามาใกล้แบบที่มันเคยทำ กูได้ของดีมา แดกด้วยกันไหม มันว่าของดีที่มันบอกคงจะเป็นเหล้าหมักสูตรที่บ้านมัน ต้องบอกว่าเป็นของดีจริงๆ เมื่อไหร่ที่บ้านมันหมักเหล้าเสร็จ เมื่อนั้นจะหมดทันที กูอย่าคิดนานเพื่อน ของดีมีน้อย แล้วพรุ่งนี้นับหนึ่งก็หยุด เมาได้ มันว่าผมหันมองนับหนึ่งที่วิ่งเล่นกับเพื่อน ถ้าว่าไปแล้วผมก็ไม่ได้ดื่มมานานแล้ว วันนี้ยิ่งมีเรื่องให้กลุ้มใจ ถ้าได้ลอง ผมพยักหน้ารับแทนคำตอบ ต้องอย่างนั้น ไอ้สนหัวเราะชอบใจ ผมส่ายหน้าหน่ายๆให้มัน ก่อนจะสะดุ้งเมื่อเจอสายตาคุกรุ่นของไอ้องศา ไอ้สนยิ้มรับแห้งๆ ไม่เข้าใจกับสิ่งที่ปู่พูด แต่ผมเข้าใจ ปู่กำลังจับคู่ผมอยู่ โดยที่เป็นคนเปิดทางให้ ไอ้วา วันนี้เมาให้เต็มที่ ส่วนเอ็ง ถ้าเมาหนักไม่ต้องกลับบ้านนะ ห้องไอ้วาว่างคืนนี้ เดี๋ยวเหลนปู่ดูแลเอง ปู่พูดเองเออเองโดยไม่ถามความเห็นของผมสักคำ พูดจบก็เดินหนีเข้าวงเหล้าของตัวเอง นับหนึ่งเอ้ย คืนนี้นอนกับง่อมนะ ครับ เสียงของเด็กน้อยตอบรับทันที แล้วหันไปสนใจเล่นกับเพื่อนต่อ ปู่มึงเป็นอะไรวะ ไอ้สนหันมาถาม ผมส่ายหน้าตอบมันไป ไม่กล้าบอกมันว่าปู่พยายามจับคู่ผมกับมัน ตี 1:39ผมกับไอ้สนนั่งดื่มกันไปเรื่อยๆคุยเรื่องนั้นเรื่องนี้จนเหล้าหมักหมดไปหลายไห กินจนพวกวงของผู้ใหญ่เลิกกลับบ้านกันไปแล้วแต่พวกผมสองคนก็ยังคงนั่งกินกันอยู่ อึก มึงรู้ไหม ครั้งแรกที่กูเจอมึงนะไอ้สนเอ่ยเสียงเมานิ้วเรียวชี้หน้าผมพลันปือตามองผมเต็มที่ซึ่งผมเองก็ปือตามองมันเช่นกันกูแม่งโคตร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 ตกใจเลยอึกไอ้เหี้ยเอ้ยคนเหี้ยอะไรสวยชิบหาย มันบอกมือหนายกแก้วเหล้าขึ้นดื่มจนหมดและส่งแก้วเหล้ามาให้ผมผมรับแก้วมารินเหล้าและยกดื่มจนหมดแก้วเช่นกันอึก นี่ถ้าปู่มึงเปิดทางให้นะกูพูดเลยอึก ว่ากูจีบมึงทำเมียแน่ไอ้สนบอกพลันจับไหล่ผม มือหนาอีกข้างสัมผัสข้างแก้มแดงจัดของผม เอาไว้แน่น ตอนนี้มึงก็โคตรสวยเลยว่ะ มันเอ่ยบอกพร้อมรอยยิ้มกว้าง มือหนาออกแรงดึงผมเข้าไปใกล้เรื่อยๆผมที่เมาไม่ได้สติยอมเลื่อนหน้าเข้าใกล้มันหมับ ก่อนจะถูกกระชากออกจากไอ้สนด้วยแรงของคนมาใหม่ ที่มาตอนไหนไม่รู้รู้ตัวอีกทีผมก็ถูกมันอุ้มในท่าเจ้าสาว อีองศายืนจ้องหน้าไอ้สนด้วยสายตาคุกรุ่นเอาเรื่อง ฟันคมกับกรามแน่นจนขึ้นเป็นสันนูนสายตาคมจ้องมองไอ้สนนิ่งมองใบหน้าหล่อเกรี้ยวกราดนั่นไอ้องศาอดทนเหรอ คนอย่างมันต้องเอาปืนออกมาแล้วยิงทิ้งแล้วสิ ใครวะไอ้สนเอ่ยถามแต่คนถูกถามไม่ตอบพลันหมุนกายเดินออกมาจากตรงนั้น พาผมขึ้นบ้านทิ้งให้สนนอนกิ้งอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ กายแข็งชะงักนิ่งตรงบันไดชั้นสุดท้ายพลันหันมองคนมาใหม่ เอามันไปเก็บ เอ่ยจบก็หันกลับมาไม่สนใจ กายแกร่งอุ้มผมมาวางบนเตียงแผ่วเบา พลันเท้ามือกักตัวผมไว้ใต้ล่าง พี่อย่ายั่วโมโหผมได้ไหม มันกดเสียงต่ำลอดไรฟันผมเอียงหน้าสบตาองศา ใครวะ พี่แม่งชอบทำให้ผมหงุดหงิด เพราะหึงหวงไอ้องศายกยิ้มกดอารมณ์มือหนาเลื่อนมาปลดกระดุมเสื้อออกทีละเม็ด ผมนอนเอียงหน้ามองกรอบหน้าหล่อมือเรียวไวกว่าความคิดยกขึ้นสัมผัสตามกรอบหน้าเรื่อยๆเจ้าของใบหน้าหลับตาลง ยอมให้ผมสัมผัสเล่นตามใจชอบ อึก เด็กไม่ดีผมเอ่ยพลันจิ้มปลายจมูกรั้นนั่น พร้อมรอยยิ้มกว้างชอบใจจนดวงตากลมแทบปิดลง พี่ก็ เป็นผู้ใหญ่ขี้ยั่ว เสียงเข้มเอ่ยจบใบหน้าหล่อก้มลงกดจูบเหล้าร้อนแล้วผละออก ไล่กดจูบไปตามข้างแก้มหน้าผากขมับปลายจมูกปลายคางเปลือกตาบางและจบลงที่ริมฝีปากอ่อนนุ่ม ให้โอกาสผมกลับตัวนะ เสียงเข้มเอ่ยขอร้องเสียงเบา แววตาคมฉายแววอ้อนวอน ขอร้องจากใจจริง ว่าขอให้ผมให้โอกาสคนเด็กกว่าได้กลับตัว แล้วผมควรให้โอกาสอีกคนไหม จบแล้วค่ะกับตั้งท้องให้กู ep16 ขอออกตัวเลยนะว่า ไอตอนที่แล้วอ่ะ15ไม่ได้ลืมเอ้ยไม่ใช่ไม่ได้ลืม ไม่ได้ตั้งใจลืมทุกคนคือแบบ มารู้ตัวอีกทีตอนเที่ยงคืนคือแบบ เฮ้ยกูสัญญากับทุกคนเอาไว้ว่าจะลงคลิปแล้วมันไม่ได้ลงไง ก็เลย ขอเป็นลง2วันติดชดเชยให้ละกันเนาะ อย่าโกรธกันนะคะ